เอ้าโลครึ่งเว้ยพลาด <laughs> โอเค
สวัสดีครับ
ตอนนี้ก็ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีนะครับ มีเวลาหนึ่งชั่วโมงสำหรับเย็นนี้นะ ก็ออกหมายมาตามล่าปลานิลไซส์โลอัพกัน ไม่รู้ว่าจะได้ตัวปลาหรือเปล่านะครับ ลักษณะหมายก็ แบบนี้แหละนะครับ ก็มาลุ้นแล้วก็ คอยติดตามไปพร้อมๆกันครับไปครับลุยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ไปครับ เอาโดนครับท่านผู้ชม โดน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  โดนโดนโดน มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยหลุดหรือเปล่าวะ เฮ้ยไม่หลุดไม่หลุดไม่หลุดมันจะเข้าพงหญ้า มันจะเข้าพงหญ้ามันจะเข้าพงหญ้า โอ้ย ก่อนด้วย สาย พี อี พลวันกันแล้วครับตอนนี้ มาละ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  มาละครับมาละมาละมาละ ไอ้ติดอีกแล้ว ติดนั่นติดนี่วะ ผมว่าลงไปเอาดีกว่าครับเดี๋ยวมันจะหลุดเอานะเนี่ย อะไร ลงไปเอาดีกว่า เดี๋ยวไปเจอกันข้างล่างครับ มันไหนวะเนี่ย โอ้ โอ้โห โอ้ ออกไปข้างนอกกัน ใส่โบอีกแล้วครับท่านผู้ชม นัดแรกก็จัดเต็มเลย มือสั่นเลยครับตอนนี้ โดนแล้วครับท่านผู้ชม จะเข้าพงหญ้าอีกแล้ว ไม่ค่อยถนัด โอ้โห มาแล้ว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  โอ้โหใช้มือดึง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ผมยืนไม่ถนัดครับท่านผู้ชม ได้ละได้ละได้ละ แป๊บหนึ่งเด้อ มาแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ใส่โบ้เหมือนกัน โน่นครับโอ้ยน้องนานจากต่างอำเภอ แอบลอยมาคนเดียว เอ้ยไม่ใช่มาคนเดียวมากับเพื่อนๆสามคนโอ้ยนี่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  เนี่ยลักลอยมาแล้วเนี่ย นี่อีกคนนึง แล้วก็โน่นครับ ขึ้นไอ้ ฝั่งโน้นต้นโน้น ต้นโน้นคนหนึ่ง สามคน น้องนัน ก็ รอต่อไป สักครู่หนึ่ง ก่อนจะเดินทางกลับบ้าน ตอนนี้ก็ หกโมง ห้านาทีนะครับเดี๋ยว อีกประมาณสักครึ่งชั่วโมง สิบแปดนาฬิกาห้านาทีละ ก็รออีกประมาณสักครึ่งชั่วโมง ถ้ามันไม่ขึ้นอีกไงก็ เดินทางกลับบ้านกันเลยนะครับ สวัสดีครับ
ครับ ถ้าแสดงว่าวันนี้ป่าบอนี่ลอยดีเนาะ
นี่ ทีมงาน ทีมงานน้องนันนะเดี๋ยวเรามาดูปลาทั้งหมดกันครับรวมของผมด้วยนะ ว่าได้กี่ตัวกันสำหรับ เย็นนี้นะครับก็ใช้เวลาไปประมาณ มากี่โมง
สี่โมง
อ๋อเขามาสี่โมงผมนี่มาห้าโมง เอ่อก็น่าจะไล่เลี่ยกันนี่แหละเดี๋ยวมาดูปลากันครับ ก็มาดูกันอันนี้อันนี้ของผมนะครับสองตัวนี้ เดี๋ยวก่อน อ่าเอามาเลี้ยงนี่ อ่า
โลโบทั้งนั้นเลย
<laughs> นี่น้องนัน เออ ก็นานแล้วนะครับไม่ได้เจอกันนะน่าจะ สองเดือนกว่าได้เนาะ เออ
นั่นนี่หายไปจาก
น่า เออน่าจะสองเดือนกว่าเอามาดูปลากัน นี่ โอ้โหกี่ตัวเนี่ยนับดูดิ ก็ ไม่ค่อยใหญ่นะครับของผมนะก็จะเป็นไซส์โบโบ นิดนึง ก็อันนี้อันนี้ปลาช่อนเล็กปลาช่อนตัวหนึ่ง ก็ทั้งหมดทั้งหมดก็ได้หกตัวนะครับ เดี๋ยวจะชั่งให้ดู เดี๋ยวให้ ทีมงานน้องนานเขาเป็นคนชั่งให้ดู อะไรเนี่ย
เปิดหน่อยครับ
โลครึ่ง มาเนะ เออตัวนี้ตัวใหญ่สุดแล้วนะตัวนี้น่าจะประมาณ ผมกะนะครับกะเอาก็ประมาณน่าจะประมาณโลสี่นี่แหละโลสี่ โลสามโลสี่น่าจะอยู่ราวๆนี้ กะแม่นซะด้วยนะผมเนี่ย
เท่ากันนะโลครึ่ง
เอ้าโลครึ่งเว้ยพลาด <laughs> โอเค
อ้วน อ้วนกว่า
ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวจะร่วมถ่ายรูปกับน้องนันนิดนึง